สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดดาราค่ะ ย่ายายพร้อมหน้าน่ารักดีต่อใจ เปิดภาพใจฟู ย่ายายของน้องเอบิเกลพร้อมหน้า ใช้ชีวิตติดดินบ้านๆ ไม่บ่อยนักที่จะได้เห็นความน่ารักของยายหนิง คุณแม่ของซุปตาสาวชมพู่อารยา และย่าอุไรวรรณ คุณแม่ของนักธุรกิจหนุ่มน็อตวิศรุตอยู่ด้วยกันแบบนี้ ซึ่งล่าสุดนี้เลยค่ะ ยายหนิงได้แชร์ภาพโมเมนต์จอยๆ กับย่าอุไรวรรณนั่งกินหมูย่างจิ้มแจ่วสุดฟิน โดยมีพืชผักจากสวนเป็นเครื่องเคียงนั่นเองค่ะ พร้อมระบุแคปชั่นว่า เมื่อคุณย่ากับคุณยายนัดเจอกันที่สวน #สวนยายหนิง #เกษมอินทรีย์ ทั้งนี้ก็มีแฟนๆ เข้ามากดไลค์คอมเมนต์กันเพียบ และมีคำถามมาถึงยายหนิงว่าไม่ลองไปซื้อที่ดินที่เขาใหญ่ เพราะนอกจากอากาศจะดีแล้ว น้ำก็ไม่ท่วมด้วย ซึ่งยายหนิงก็บอกว่าเขาใหญ่มันไกลค่ะ ลูกหลานมาหาลำบากขับรถไกลนั่นเองล่ะค่ะ เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะ ที่ไม่ใช่ใครก็จะมีโมเมนต์แบบนี้ได้ง่ายๆ ขอให้แม่ๆทั้งสองมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและเข้ามารับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ